รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
กลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน
ยิ้มที่ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ ยิ้มให้โลกให้โลกยิ้ม
ความฝันผู้ชาย คนหนึ่งนะมันต้องมี feel ที่แบบขี่มอเตอร์ไซค์คู่ใจไปในชีวิตที่เราเลือกเองได้ลุยๆกันไปอยากได้ ประสบการณ์อย่างนั้นบ้างครับ
ผมว่าเดี๋ยวผมเป็นไกด์ให้ดีกว่า ไปด้วยกัน
นั่นหมายความว่าจะพาผม
เราจะ ไปแคมปิ้งกัน
สัมผัสธรรมชาติอย่างนั้น
อ่าใช่ครับ
เข้าไปสองคน
ใช่ครับ <laughs> ในป่า
ในป่าเดียวกัน
<laughs>
หยอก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  ท่องเที่ยวป่า โดยพาหนะคู่ใจมันต้องมีหนึ่งคันที่เหมาะ กับสนุกเกอร์นะครับ มันต้องเป็นคันที่เท่ที่สุดแน่นอน พี่กล้วยจัดคันไหนให้ผมครับจัดคันไหนครับผม
อ๋อ ผมว่า
SR
ด้วยความที่แบบตัวใหญ่สัมภาระเยอะผมว่า
อุ้ยมาอยู่แล้วอันนี้คันเล็ก
ฮะไม่คันนี้ฮะ
อะไรฮะ
คันนี้ฮะ เนี่ยฮะใส่กระเป๋าได้
อ๋อ
นั่งขี่เบาะนิ่มมาก ครับ
คันอันนั้น
ใช่
XR กับอะไรนะฮะ
SR เหมือนกันฮะทั้งสองคันแต่ผมว่า คันนี้ดีกว่า
อันนี้ดีกว่าเนาะ
ใช่ครับ
โอ้เจ้าบ้านพูดหนักแน่นกันนะ ครับสวยครับแตกแตกแตกแม้ว่ากำลังรถมันจะแตกต่างกันหรือความเท่มันจะไม่เหมือนกันแต่แน่นอนครับสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่อุปสรรคและมันคงไม่ใช่ประเด็นสำคัญเท่ากับสิ่งที่เราคาดหวังว่าจะไปเจอ
<laughs>
เรากำลังขับมอเตอร์ไซค์กันไปบนเส้นทางที่ถือว่าเป็นบ้านของเขาที่เขาได้ออกท่องเที่ยวในทุกๆวัน
ปกติก็แทบทุกวันนะฮะถ้ามีเวลาตอนเย็นก็พาหมามาวิ่งเล่นบ้างอะไรเงี้ยฮะแล้วก็จะเข้าป่า ถ้ามีเวลาอะไรเงี้ยฮะ คือมันเป็นแท่งแมกนีเซียมอะฮะ
เป็นหญ้าก่อน
ตัวนี้ฮะ
แล้วก็เป็นกิ่งไม้เล็ก
ใช่ครับอย่างพวกคนเดินป่าเขาจะนิยมพกกันเพราะว่าเวลาฝนตกอะไรเงี้ยฮะ
แข็งแรงมาก
ถ้าเป็นไฟแช็กมันจะจุดไม่ติดเลยฮะ
แน่นอนเลย
แต่ถ้าตัวนี้แค่แบบเช็ดให้แห้งก็ติดเหมือนกันนะฮะมันก็จะไหม้แบบช้าๆเราก็หาหญ้าหาฟางอะไรมาแล้วก็เป่าเนี่ยฮะ ก็คือถ้ามันมีเวลาว่างก็จะหาทำอะไรให้มันยากขึ้นไปหน่อย จริงๆแล้วชีวิตที่ดีมันต้องง่ายนะฮะแต่ผมก็ไปทำให้มันยาก <laughs> ผมว่าอะไรที่มันยากมันจะดึงศักยภาพในตัวเราอะถ้าเราทำอะไรกับมันได้มากแค่ไหนนะ
ผมตื่นเต้นกับการที่พี่กล้วยใช้ เครื่องจุด
ครับ นี่ผมว่าน้ำน่าจะได้ละ
โอเค มา
อย่างเอาง่ายๆครับอย่างเวลาผมทำอาหารหรือทำอะไรพวกเนี้ยฮะ มันก็เหมือนกับการที่เราไปเที่ยวฮะ อย่างเราตั้งใจว่าเราจะกินกาแฟใช่ไหมฮะกาแฟคือปลายทางเนาะตอนมันเสร็จแต่ระหว่างทางคือตอนที่เราทำนั่นแหละฮะเราถามเลยว่าเรากินที่รสชาติมันหรือว่าเรากินระหว่างทางที่เราทำ นั่นแหละฮะมันก็เปรียบเหมือนการเที่ยวได้เหมือนกัน ไม่รู้ผมว่าการกินกาแฟแล้วอยู่กับธรรมชาติอะมัน เหมือนเราหยุดคิดเรื่องอื่นไปพักหนึ่งอะฮะอยู่กับตรงสิ่งตรงหน้าก่อนนะฮะอยู่กับธรรมชาติอยู่กับรสชาติที่เราได้สัมผัสนะฮะ ผมว่ามันเป็นอะไรที่ดี
ความสุขการเดินทางบางทีมันไม่ได้อยู่ที่ปลายทางเนาะ
อ๋อใช่ครับ
มันอยู่ที่ระหว่างทาง ราษฎรไรเดอร์
ครับคือมันเริ่มมาจากคือพื้นฐานผมเป็นคนชอบ ผมไม่ค่อยชอบอยู่กับคนเยอะๆอะฮะผมเป็นคนชอบตั้งคำถามให้ตัวเองไงผมถามว่าเราทำอะไรอยู่เราความสุขเราอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยผมก็ค่อยหามาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยจนมาเจอเนี่ยฮะ คือเราเป็นคนชอบมอเตอร์ไซค์มาแต่เด็กอยู่แล้วนะฮะ ชอบแคมปิ้งชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วฮะแต่พอทำปั๊บเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราน่าจะแชร์นะ เราน่าจะแบบเผื่ออาจจะเป็นมุมมองใหม่ๆในการดำเนินชีวิตเราไม่ได้อยากเปลี่ยนใครฮะแต่อยากให้เป็นตัวเลือกว่าอย่างนี้มันก็มีนะอะไรเงี้ย มนุษย์เรามันขาดธรรมชาติไม่ได้ฮะเฮ้ยชีวิตความสุขแบบเรียบง่ายแบบง่ายๆมันก็มีนะไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยฮะ
น่าจะรับได้ถึงพลังอะไรบางอย่างในวิถีและความคิดของเขา feel ดีกว่าดูรัสดอนไรเดอร์เยอะครับผมนั่งดูเขาว่ามันอิจฉา อันนี้ไม่ได้มาทำจริงแล้ว ไก่มัน
ใช่ไหม
ไม่ยึด
ไม้มันหมุนแต่ไก่มันยังอยู่ที่เดิมใช่ไหม
อ่ะถูก
เนี่ยฮะเราก็ต้องเนี่ยเอาเชือกมัดขาไก่เนี่ยพลิกเล็กน้อย
เกิดอยากเข้าป่าคนเดียวแคมปิ้งคนเดียวเนี่ยนอนเต็นท์คนเดียว
อ๋อสำหรับมือใหม่เลยนะฮะ
ต้องเตรียมยังไงครับ ครับ
อันดับแรกนะฮะบอกที่บ้านก่อนว่าเราไปไหน <laughs> อันดับแรกสำคัญมากฮะ
อ๋อ ต้องบอก
ต้องบอกเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะมันก็มีความเสี่ยงเหมือนกันเพราะว่าเผื่อเราจะเกิดอะไรขึ้นมาแล้วเราเขาไม่รู้ว่าเราอยู่ไหนถูกไหมฮะ
ก่อน อ๋ออย่างน้อยต้องมีคนรู้ที่ตำแหน่งเรา
ใช่ต้องมีคนรู้ที่ ใช่ แล้วพอเราเปิดใจในการมาแล้วเนี่ยฮะอุปกรณ์ก็คือ ที่ห้ามขาดเลยนะฮะหนึ่งมีด สองไฟ สาม
อ๋อ
ที่พัก ก็คือเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยฮะสำหรับมือใหม่แต่ถ้าแบบพวกโปรแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยได้ใช้เต็นท์นะเขาก็นอนกับต้นไม้ได้ทำเพิงได้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นโรคประจำตัวอย่างเงี้ยยาก็ต้องพกไปด้วยฮะ
อืม อืม
นั่นแหละฮะฮะ
แต่มีความสุข
ก็ถ้าให้ผมแนะนำเลยฮะ ผมก็บอกไม่ได้นะว่าความสุขของแต่ละคนมันคืออะไรนะฮะมันอยู่ที่ว่าจิตเราปรุงแต่งมายังไงเนาะแต่อย่างผมเนี่ยจิตผมปรุงแต่งให้อยู่กับธรรมชาติ
หรือเราแบบ
ผมแนะนำ ไหนๆก็เข้าป่าทั้งทีเอาแบบสไตล์บาบาเรียนนะฮะ
ยังไงดี
โยนเข้ากองไฟเลยใช่
จริงเหรอ เอาโอ้โหเรียกสไตล์เลยนะครับ
บาบาเรียนฮะ
บาวาเลียนไป <laughs> คือวิถีแบบดิบๆไม่ต้องอ้อม
เนี่ยเสน่ห์ของการที่ว่า พอเราทำอะไรเหนื่อยๆฮะแค่แบบใต้ร่มไม้หลับได้สบาย
ตรงๆปิ้งก็โยนเข้าไฟเลย สุกก็เอาขึ้นมากิน
พูดถึงว่า
โอ้โห
มันไม่ได้ร้อน อย่างผมว่าผมจะตั้งเสียงชื่อพวกนี้ว่าเสียงสุนทรี
เป็นสุนทรีย์ฮะ
ใช่อันนี้ผมตั้งเองนะ
เออเนอะ ไก่นี่คงจะพักใหญ่เลย
โอ้พักใหญ่เลยครับผม
เรามีเวลานะ
ฮะ น่าจะได้กินช่วงเย็นๆ อย่างผมเป็นคนที่แบบว่าเวลาผมจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยผมก็คิดนะแต่ผมไม่คิดเยอะถ้าคิดเยอะปั๊บเราจะกลัว มีคำคมหนึ่งที่ผมชอบมากเลยนะ เขาว่าความกังวลนะฮะมันเหมือนกับการนั่งเก้าอี้โยก คือเราอะรู้สึกเคลื่อนไหวแต่มันก็ไม่ได้พาเราไปไหนเลย ผมชอบคำนี้มาก
ความกังวลเหมือนนั่งบนเก้าอี้โยก
ครับ
มันเหมือนเราเคลื่อนไหวเนาะ
การเคลื่อนไหวใช่ครับแต่เราก็ไม่ได้ไปไหนเลยเราก็อยู่กับที่นะ
เราก็ต้อง หยุดเก้าอี้โยก แล้วเดิ
ครับลุกขึ้นเดินใช่ครับ
นออกจากตรงนั้นไป ราษฎรไรเดอร์
ครับอย่างบางคนเขาจะบอกว่าเฮ้ยติดว่ะผมว่าติดมันแปลว่าอะไรอย่างเงี้ยพอเราเริ่มใช้ชีวิตแบบไม่เหมือนคนอื่นเขาก็จะหาว่าเราติด ทั้งที่เราคิดว่าชีวิตที่แบบคนอื่นเขาใช้ในสำหรับตัวเรานะเราว่ามันยังเป็นปัญหาอยู่ฮะ มันอ้อมทำไมมันอ้อมจังเลยอะทำไมความสุขมันอ้อมจังอะ
ตอนนี้เจอหรือยังครับ
อ๋อตอนโอ้
ราษฎรไรเดอร์
ผมเจอมาน่าจะหลายปีแล้วฮะ เจอตัวเองมาสักพักใหญ่ๆแล้วราษฎรไรเดอร์ก็คือคนธรรมดานี่แหละฮะคนธรรมดาที่ต้องการมีความสุขเหมือนคนอื่นเขาในรูปแบบของเขาเองครับ แล้วเขาก็อยากจะแชร์อาจจะเป็นมุมมองใหม่ๆในการใช้ชีวิตก็ได้
แล้วคิดว่าสมมติถ้ามีเพื่อนๆมากันเยอะแยะมากมาย
อ๋อบางทีผมอาจจะหนี
เป็น ออกตัวแล้วนะ
<laughs> อาจจะหนีฮะ
ถ้าเยอะเกินไปผมก็อาจจะหนีนะ
ใช่ครับ คนอื่นอาจจะมองว่าเที่ยวแต่ผมไม่ได้เรียกว่าเที่ยวนะผมเรียกว่าใช้ชีวิตมากกว่า แต่ผมชีวิตผมมันเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วไงผมก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าเที่ยวหรือเปล่าเพราะมันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตแล้วนะ
และคนที่ดูรายการ Joy's Day ของเราอยู่ในตอนนี้ น่าจะรับได้ถึงพลังอะไรบางอย่างในวิถีและความคิดของเขา ผมรออยู่นะครับ คนที่จะติดตามเขา คนที่ 253 คนที่ 254 แต่เชื่อเถอะครับ ผู้ชายคนนี้ ยิ่งตามเขา เขาจะยิ่งหนี
สนับสนุนโดยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
กลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน
ยิ้มที่ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ ยิ้มให้โลกให้โลกยิ้ม
มาเที่ยวอ่ะมันก็ต้องมาให้ถึง แต่มันต้องมาให้ถึงกับคุณค่าผู้คน ที่นี่จังหวัดสตูลครับและสถานที่แห่งแรกที่เราจะเริ่มต้น บรรยากาศกันสนุกเกอร์เอิร์ธ และทุกๆคนนะครับ
ค่ะ
คือการได้ไปเจอกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง ที่มีความสำคัญ ต่อพื้นที่แห่งนี้อย่างมากครับขอนิยามเรียกเขาว่า ชาวป่าครับ วิถีชีวิตของชาวป่าที่เราไปเจอเนี่ยเขาใช้ชีวิตแบบป่าจริงๆ
ใช้ชีวิตด้วยความเรียบง่าย
อ้าวไปด้วยกันนะ โชคดีอย่างมากเลยที่การเดินทางมาครั้งนี้มีพี่ชายคนหนึ่งที่ช่วยเป็นส่วนเชื่อมต่อความรู้สึกกับกลุ่มคนกลุ่มนั้น
ค่ะ
ในจังหวัดสตูลเอิร์ธ
ก็จะมีหัวหน้าเขาจะมีหัวหน้าเผ่าก็คือหัวหน้าหน่วยหัวหน้าเขาเรียกกำนัน
กำนัน
ก็เรียกกำนันกันนี้ก็จะมีกำนันเป็นหัวหน้าอยู่นะครับเป็นคนดูแลทั้งหมด แล้วก็กระจายแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มเหมือนชุดนี้ไปหาอาหารชุดนี้ไปตักน้ำอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ จัดระเบียบกลุ่มมอบหน้าที่
เขาจะส่วนมากเขาจะแต่งงานกันเองพอแต่งงานกันเองในการสืบสายพันธุ์เนี่ยความ
ความแข็งแรง
แข็งแรงมันจะไม่น้อยลงพอคลอดลูกออกมาเนี่ยลูกเขาจะเสีย
น้อย
นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เราจะมีกลุ่มเมื่อก่อนเนี่ยกลุ่มนี้กับกลุ่มพัทลุงเราจับแล้วก็ให้เขาแต่งงานแต่ละสายพันธุ์เข้ามาอันนี้ก็เริ่มมีเป็นครอบครัวครับแล้วก็อีกกลุ่มก็เอามา
อ๋อ
จากตรังบ้าง
ครับ
นะครับอันนี้จะมีกลุ่มหนึ่ง
มีที่
มีหลายๆกลุ่ม แต่ก็ส่วนมากที่กลุ่มที่ใหญ่ที่สุดก็คือกลุ่มที่เขาบรรทัด
ใครที่ มี plan ที่อยากจะมาเจอพวกเขาเนี่ย คุณต้องดู Joy's Day ต่อไปอีกสักนิดนึงนะครับ Joy's Day จะให้คำตอบวิธี เข้าใจพวกเขาที่ถูกต้องว่า เขาเป็นใคร และเราควรจะ รู้สึก ถึงตัวตนของเขาอย่างไร
ค่ะ
แล้วเรียกลุงกำนันนะ
ลุงไข่ลุงไข่
ลุงไข่ครับลุงไข่ครับสวัสดีครับ
คือไฟนี่จะไม่ดับจะอยู่แบบนี้ตลอด ดับนี้เสร็จก็จุดกองอื่นก็จะไปเรื่อยๆเงี้ย
อืม
เป็นตัวใช่ความอบอุ่นแล้วก็ควันเนี่ยไล่ยุงไล่อะไรไล่สัตว์ได้นะครับเขาก็เลยก่อไฟอยู่ตลอดเงี้ย
ความอบอุ่น อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
บางทีแดดเปรี้ยงก็ไฟก็ยังติดอยู่เงี้ย
กลุ่มที่อยู่ในป่าลึกเข้าไปนี่เขายังนุ่งใบไม้อะไรอย่างนี้อยู่ไหมคะหรือว่าเป็นเสื้อผ้าหมดแล้ว
ก็ เสื้อผ้าบ้างแล้วก็อาจจะเป็นใบไม้บ้างมันเด็กๆอาจจะเป็นใบไม้
อ่า
น้ำร้อนกินกาแฟนะครับ
กินแล้วกาแฟแต่จำจริงแต่แรกก็เราไม่มีผ้าไม่มีเสื้อผ้าไม่มี
ครับ
อะไรคอยก็ไม่มี
ครับ
ตรงซี่คอย มาจากบุรุษแรก
ซี่ไฟคือ
ซี่ควายติด
อ๋อหมุนเลยเหรอ
อันนั้นควายติด อันนั้นของรอของแท้เลย ดังเดิมเลยของมันนี่อันดังเดิมเลย
กำลังจะจุดไฟแบบวิถีดั้งเดิมปั่นครับ เจ็ดสีความร้อนเนี่ยผมกำลังลุ้นดูของจริงอยู่ดูในอินเทอร์เน็ตมานานแล้ว และสิ่งที่เราเห็นนะเอิร์ธความไม่ง่ายอ่ะมันไม่ง่ายจริงๆแต่ถ้าเขาจะต้องจุดไฟแสดงว่าเขาต้องมีเป้าหมายก็คือการทำอาหารการดำรงชีพการมีชีวิตต่อไปในวันนั้นนั่นเอง
ค่ะ
ว้าวนะ
ว้าวค่ะไม่เคยเห็นมาก่อนใช่ไหมได้มาเห็นได้มาสัมผัสกับตาตัวเอง
เขานั่นคือชาวบ้านเราเนี่ยเรียกพวกเขาคือเงาะเขาคือไม่ใช่เงาะเขาก็คือมันนี้ เรา
มันนิ
มันนี่ก็คือคนป่า
มันนิคือคนป่า
เงาะป่าซาไกเคยได้ยินไหม
เคยได้ยินค่ะ
เรียกซาไกโดยที่เราไม่ได้คิดอะไรคำสองคำนี้ มันเป็นคำที่เซนซิทีฟสำหรับเขามากและเขาก็ไม่ได้ยินดีที่จะถูกเรียกอย่างนั้นเลย ซาไก มันมีความหมายที่หมายถึงคำว่า ทาส
ก็ไม่แปลกเนาะที่แบบว่าเขาจะแบบรู้สึกไม่โอเค
ชบาแดงแล้วก็มีดอกไม้
ดอกอะไรดอกชบา
ชบา
อันนี้เขาว่าทาบานี่ว่าฮ้อนชาวบ้านเองแต่จริงๆมาก
จะนุ่งเปลือกไม้
เปลือกไม้มาชนะ
เปลือก
ไม้ห้อมหรือบอกออกก็เอามานุ่งเลย
เปลือกไม้กฤษณาอะไรพวกเนี้ย
ครับ
แล้วไม้หอมอะไรเขาจะเอามาทำเป็น
นี่เลยย่อยนี่ย่อยแบบนี้เลย
เครื่องนุ่ง
แต่อีกคำหนึ่งนะคำว่าเงาะเนี่ยเวลาเรียกเขาเนี่ยเขาไม่ชอบนะเพราะอะไรรู้ป่ะ
ทำไมคะพี่
เขาไม่ใช่ผลไม้ เขาเปรียบเทียบเหมือนแบบทรงผมของลักษณะกายภาพและอยู่ในป่าแล้วก็มีความนิยามโยงใยว่าเงาะป่าชอบสีแดงเราเรียกกันมานานมาก และเรียกตามๆกันมาฉะนั้นถ้ามีโอกาสสักครั้งหนึ่งที่คุณได้มาเจอชาวป่าไม่ว่าจะเป็นในจังหวัดไหน โดยเฉพาะในจังหวัดสตูลเนี่ยขอให้เรียกและนิยามเขาเป็นชาวป่าง่ายๆแค่นี้เองเขาก็พร้อมที่จะเป็นเพื่อนกับเราแล้วครับ
ก็คือตอนนี้เราพยายามทุกอย่างก็คือให้เขาได้เรียนหนังสือ ให้เขาเรียนหนังสือส่วนแอนเนี่ยเขาเคยไปเรียนหนังสือมาก็กลับมาสอนน้องๆหลานๆในกลุ่มเนี่ยมาสอนแล้วก็จะมีครูทางกศนเข้ามาช่วยอีกคนนึง
ครับ
เอ้ยก็ ไข่อยู่ในลาวมันโดนอาขาวเท่า นอนไม่เกิดก็เด็กคนนี้มัน ก็เต่าลำทุ่งก็ทุ่งแบกคน
ถ้าจะเข้ามาเราต้องเคารพว่าเขาอยู่และเขามีความสุขยังไง
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ยิ้มที่ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ ยิ้มให้โลกให้โลกยิ้ม
อ๋อคือไปเข้าป่านะ
เข้าป่า
กางเต็นท์ปะ
แน่นอนครับ
เฮ้ย
และนี่คือวัตถุดิบที่เราได้มาอย่างสด
คือพี่จะพาผมไปทำอาหารในป่า
ๆวาดมาเลยอยากทำอะไร
แล้วก็ไปกินกันในป่าแค่นะ
อ่ะถูก น้ำเย็นเนาะ ที่รู้สึกดีก็คือ การได้แบบพาตัวเองออกมาจากเมือง เอาละช่วงที่เราแบบไม่ได้คุยเนี่ย เราก็ไม่ได้เหงานะแต่มันรู้สึกว่าเราได้เพื่อนใหม่เป็นเสียงนก เราได้เพื่อนใหม่เป็นเสียงน้ำลืมเวลาเลยนะ
ผมชอบเสียงเวลานกร้องอะพี่ รู้สึกว่า มันทำให้เราได้ผ่อนคลายดีพี่ พร้อมยังครับ เอานะ แบบอร่อยอร่อยนะพี่ แล้วใส่รสเลย ฝรั่งฝรั่ง
ไอ้ กล้องไปเลยเจ๋ง พี่ว่าการที่เราได้ออกมาแคมปิ้งในครั้งนี้เนี่ย มันเหมือนกับการที่เราได้หลุดออกมาจากความเคยชินอะไรบางอย่าง เช่นการ กินอาหาร อยู่ในเมืองเราชินกับการที่อาหารแช่แข็งเข้าไมโครเวฟอุ่นร้อนออกมาทานกินเลย เป็นอย่างนั้นทุกวันทุกวันจนเราลืมไปว่า จริงๆเราต้องทำอาหารนะ
Haven't found it yet, found it yet. See where I am is where I want it to be.
สุดท้ายแล้ว เสียงที่เพราะที่สุด อาจจะไม่ใช่เสียงที่เราทำเองก็ได้
เนี่ยพี่ดูดิไข่แดงเนี่ยพี่โอ้โห
ไม่น่าเชื่อเนาะ นี่คือไข่ เป็ดที่ เราได้มาจาก คุณครูอ่ะ
ครับผม
นี่ผัดผักเนี่ยปกติกินอย่างนี้ป่ะ
ไม่ใช่พี่
เนยใช่ไหม
อ่าอันนี้เป็นเนยอันนี้เป็นเนย
ใช้เนยใช้เนยแทนน้ำมัน ชอบกินอะไรอ่ะนี่ชอบเห็ดเห็ดหอมเห็ดออรินจิ
เหมือนกันเลยพี่ อ่า
ใช่ไหมหัวหอมใหญ่
น่า
พริกหยวกเขาเรียกพริกเลเก้ว่ามี3สี
อาหารแคมปิ้งที่แบบ ไม่ต้องวุ่นวายพี่นะแต่ก็อร่อยนะใช่ไหม
สบาย
อืม
มีไข่ มีชีสผลไม้ไส้กรอก
จบ
เห็นเราสองคนแล้วแบบอยากจะมาแบบแคมปิ้งอย่างนี้บ้างเนี่ย
ใช่ฮะ
พยายามเลือกอะไรที่แบบมันสะดวกที่จะพกพา
ใช่ง่ายๆอ่า
ประกอบอาหารง่ายๆโดนความร้อนสะดุ้งสุกสะดุ้งสุก
อ่าแต่เรื่องสุกเห็นภาพเลยเรื่องสุกใช่พี่
โอ้โห ใช่ไหม ไข่โป๊ะลงปุ๊บปุ๊บเป็นไข่ดาวตีคนหน่อยปุ๊บเป็นไข่เจียว
เสร็จ
อยากได้ชีสชีสไส้กรอกไส้กรอก
อร่อย ก็ซื้อของชอบมาแล้วใส่ง่ายๆนะพี่นะอิ่มเหมือนกัน
มันไม่ใช่แค่การทำอะแต่มันเหมือนกับเรามีชีวิต ร่วมไปกับการทำอาหาร
อืมอันนี้อร่อยจริง
การออกแคมปิ้งครั้งเนี้ย เราได้ทอดไข่เองผัดผัก
เป็นไงบ้าง ร้อนเลยดิ
ได้ หลุดจากสูตรทำอาหารทุกสิ่งอย่าง เราทำเพราะเราอยากทำเรากินในสิ่งที่เราใส่เข้าไปทุกอย่าง
โอ้
มันไม่ใช่เพื่ออิ่มนะวินรู้สึกไหม
อร่อยอยู่แล้ว
แต่มันมีความสุขอยู่ในนั้น
จังหวะสอง
ให้แลกไปก่อน
กิจกรรมปรุงนักธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรมระดับแนวหน้า ดีพร้อม Genius Transformation โดยกองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม จัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาองค์ความรู้และสร้างเครือข่ายทางธุรกิจ ซึ่งได้มีการจัดพิธีเปิดโครงการเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 2564 ในรูปแบบ Visual และจัดกิจกรรมในรูปแบบออนไลน์ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมผ่านช่องทางออนไลน์กว่า100กิจการ โดยได้รับเกียรติจากดร.อริยาภรณ์ อำนักสรเดช ผู้อำนวยการกองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ร่วมสนทนาในพิธีเปิดงาน ภายในงานยังได้รับเกียรติจากกูรูชั้นนำด้านการพัฒนาธุรกิจ มาเรียนรู้ผ่านกูรูผู้เชี่ยวชาญในแวดวงธุรกิจ เพื่อเป็นแนวทางสู่การพัฒนากฎเกณฑ์ใหม่ในแบบเฉพาะธุรกิจไปด้วยกัน บริดจสโตนประเทศไทยสานต่อพันธกิจของกลุ่มบริษัทบริดจสโตนทั่วโลกในฐานะผู้สนับสนุนหลักการแข่งขันโอลิมปิกและพาราลิมปิกระดับโลกอย่างเป็นทางการ พร้อมเชิญชวนคนไทยร่วมติดตามการแข่งขันของ 4 พนักงานและนักกีฬาทีมบริดจสโตนประเทศไทย ดีกรีนักกีฬาพาราลิมปิกทีมชาติไทย สู่เส้นทางการพิชิตฝันครั้งสำคัญในพาราลิมปิกเกมโตเกียว 2020 ณ กรุงโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น ระหว่างวันที่ 24 สิงหาคม ถึง 5 กันยายน 2564 นี้
ขอขอบคุณ Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
กลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน
ยิ้มที่ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ ยิ้มให้โลกให้โลกยิ้ม
It's a great day, I'm feeling good. Oh, the possibilities of what I could do with the world at my fingertips. My imagination brings a smile up to my lips. Oh, fascinated, I'm moving.